คุยฟุ้งเรื่องเกมวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี 1986 ค่าย Konami ได้เปิดตัวเกมที่ทั้งสนุกแปลกและเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบญี่ปุ่นแท้ๆ เกมนั้นก็คือ Ganbare Goemon! Karakuri Dōchū หรือที่แฟนเกมรู้จักกันในชื่อโกเอมอนจอมโจรผจญภัย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Ishikawa Goemon จอมโจรผู้มีหัวใจแห่งความยุติธรรม ที่ออกเดินทางข้ามแดนญี่ปุ่นโบราณ เพื่อกำจัดเหล่าขุนนางโลภมาก และช่วยเหลือชาวบ้านผู้ถูกกดขี่ รูปแบบการเล่นเป็นแนว Action Adventure มุมมองด้านบน ผู้เล่นต้องเดินทางผ่านหมู่บ้าน ป่า และเมืองต่างๆ ต่อสู้กับศัตรูที่เป็นซามูไร นินจา และภูตผีญี่ปุ่น พร้อมเก็บ “เหรียญทอง” เพื่อซื้อของและปลดล็อกเส้นทางใหม่ เอกลักษณ์ของเกมคือความญี่ปุ่นสุดขีด ตั้งแต่ดนตรีสไตล์โบราณ เสียงชามิเซน ไปจนถึงบรรยากาศของเทศกาลในหมู่บ้าน ทุกองค์ประกอบชวนให้รู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกยุคเอโดะจริง ๆ และที่พิเศษคือระบบหลบซ่อน โกเอมอนสามารถเข้าไปในบ้าน หรือเปลี่ยนชุดปลอมตัวเป็นชาวบ้าน เพื่อหลบศัตรูหรือหาของลับในแต่ละด่าน เพิ่มความลึกให้เกมมากกว่าการต่อสู้ทั่วไป แม้จะเป็นเกมยุคแรกของซีรีส์ แต่ Ganbare Goemon! Karakuri Dōchū ก็ปูทางให้กับภาคต่ออีกมากมายในอนาคต ทั้งภาคบน Super Famicom Game Boy และแม้แต่ Nintendo 64 สิ่งที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่ความสนุก แต่คือจิตวิญญาณของความเฮฮาและความกล้า ที่ทำให้โกเอมอนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครขวัญใจคนญี่ปุ่นตลอดกาล Ganbare Goemon! Karakuri Dōchū 1986 คือเกมที่ผสมความบู๊ ความฮา และกลิ่นอายญี่ปุ่นได้ลงตัวที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานจอมโจรผู้รักประชาชน ที่ยังคงยืนหยัดอยู่ในใจแฟนเกมมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ